ของป้าปุ๋ยป้าสี่ตัวเลย
ของป้าสี่นี่เบิ้ลให้เลยนะเนี่ย
สี่ตัว
โอ้ โอ้ไวว่ะ ถ่ายดิ
เกลียดอีท่ามันทำมากัน
ชอบไอ้ท่าบนตู้ถ่ายเอกสาร
อีตัวเห็นหวานมากแล้วหน้านิ่งมาก
ไม่ต่างกันเลย
จริงไม่ต้องใส่แอปกันได้เลยได้นะ
อ๋อ
เอ้ย
เนียนเนียน
พี่ไม่ขอท่าอะไรพี่ขอท่าจบ
เดี๋ยว ให้แก่พรุ่งนี้เต้นได้เลยบอกเลย
ขอท่าจบขอท่าจบ
ขอท่าจบอย่างเดียว
จะไปได้อะ
แหกขาพี่
ไอ้รอดู
แย่มาก โอ้ยบัลเล่หลวง แหนหน้าไม่ได้เข้ากับการเต้นเลย หมันไส้หน้าจริง
ท่าจบนะ แหกขา
ๆบึ้ม
ฉีกขา
ตายแน่นอนค่ะ
เอาไปไม่เอาอันเนี้ยไปลงแล้วลงเพลง
คู่กัน
คู่กัน
ลงคู่กันจ้ะ
เออ
เปรียบเทียบ
แย่ อันนี้ทำเองแต่ไม่ได้เอาลงนะ
ก๊อปปี้
เดี๋ยวพึ่งนะอันนี้มันใช่กังนำไหม
พีทเมาเกินเหล้า
ไม่ใช่แล้ว
นี่เลย
มีขายพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ยมันใช่อันเดียวกับกังนำไหม
คนละอัน
ไม่น่าไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่มันเป็นเอล
แต่เอลนี่มันมีทุกปีใช่ไหม
อ้าว นี่พอมาทางนี้หันทางนู้น
แต่เขาจะเอามาเล่นได้แค่ปีละครั้ง
ถ่ายไปแล้วเดี๋ยว เนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้เอาลง
เอาพี่บีย้ายที่เหรอ
คนละหน้า
ใส หน้าเต้น
พี่ไม่สโลโมเนี่ย
อ้าว
แกล้งพี่บีสนุก
หน้าแบบอันไม่เหมือนกัน
พอมาทางนี้หันทางนู้นแต่เมื่อกี้หน้าพี่อุ๋ย
เน่เน่เต้นเมื่อกี้อยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่ถ่าย
ถ่าย slow
จำไม่ได้อ่ะ
เอาใหม่ป่ะเดี๋ยวเอาใหม่อ่ะ
ฮะ
ป้ามีท่าเอส
อ่ะ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะนี่เขาขอ อ่ะ ทีมถ่ายทำเพิ่มอ่ะ
ทีมถ่ายทำ
ทำนี้ถ่าย
พอแล้ว
อะไรหรอ
มาวันเดียว
มันเป็นเพลงคริสต์มาส เต้นอย่างนี้แนวใหม่
ไหนเบอร์ทีไปดิ
ขอเปิดเป็น slow ชอบตลกเลยชอบอะไรเนี่ย
แย่
เลสดูสโลไหม
ไหนอ่ะ
มันได้ยินเสียงเพลงด้วยไหม
ไม่ได้ยิน
ว้าวว้าวอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่สโลไม่ได้ยินเสียง
สโลมันจะได้ยินแบบ
เสียงแบบ ยืดอ่ะ
อ๋อ
สโลว์แล้วเหมือนสัตว์เลยอ่ะ เหมือนกวางอ่ะเหมือนกวางอ่ะ
เหมือนกันลงไปสี่หน้า
แย่ แย่มาก
เตเอานี้แหละส่งให้คนจีน
ไม่เอานี้ไปดิ
แย่มาก
หลังจากนั้นเขาก็
เอา
ปิดเว็บ
อันนี้มีคนอัพทำไปยัง
ไวโป
กระดิก
หรือก็ปิดหนีไปเลย
ไปสู ปิดหนี
หลังจากปิดคลิปนี้ก็ปิดหนี
ดูดิ
โปรแกรมไงลงโปรแกรม เอลอะไรสักอย่างนึงนี่แหละเอล
พี่น้อยหัวเราะแบบ
ก็คนจีนชอบของแปลกไง
หัวเราะไม่มีเสียงเลยนะ
แต่ไม่ได้ ลงไหนไงทำให้ดูเล่นไง
ดูดิคุณผู้ชม
เราแบบเฮฮาไป
ต้องดึงสโตรกก่อน
ลืมจอย
เวลาจะหัวเราะที
ร้องเป็นเด็ก
เอาใหม่อ่ะกล้องชัตเตอร์ไม่
ต้องดึง